ลิโพ
มันไม่ได้ละ หน้าไม่ให้
ไลฟ์
หน้าไม่ให้ละ หน้าพยายามจะสู้ สู้ตายคามากๆ แต่ตาย ตายหมู่
นี่ตายไปแล้ว
แหม
เดี๋ยวกลับไปไม่สบาย
ไหวอยู่
เออแล้วพี่กินข้าวยังอ่ะ
ฮะ
กินแล้วเมื่อกี้ให้ไปแล้ว
ไม่ได้เอาข้าวมาให้ด้วย ให้ไปแล้วใช่ไหม
ฮะ ตอนไหน
เดี๋ยวพี่จะกินอีกมีให้กินอีกก็ได้เพราะน่าจะหิวแล้วล่ะเย็นละ
ตอนที่เจอที่ปากซอยสี่เจ็ด
พี่
วันนี้มื้อมื้อนี้กินอะไรเนี่ย
พี่ขับรถอะนะ
ไม่ใช่ อ๋อพี่นี่สองคนเนี่ย
ดิฟเฟอร์ดิฟเฟอร์
พี่เจกับ
ไม่ใช่
กับรถยังไม่
เออลืมทิ้ง
เนี่ยอาหารเต็มเลยนะ
จริงๆไม่เกี่ยวหรอกมึงจะกลับบ้านนะเขาไปส่งได้
แต่ไม่มีไม่มีช้อน
รถไฟฟ้า
เหมือนจะไหวทำหน้าไหวกันทุกคนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
นี่โบกี้โบกี้
ตั้งแต่เช้ายันจะมืดอยู่แล้ว เฮ้ยทำไมทำกับเขาแบบนี้ล่ะ
เดี๋ยวหันให้กลับ
โอ๊ย
อีกรอบนะอีกรอบ
ไม่ต้องช่วยเลย
พาโนรามา พาโนรามาพาโนรามา
เดี๋ยวจะอ้วกใส่หน้ามันทุกคน
ผมไม่กลัวว่ากลัวมือถือหล่นน้ำ
ดิฉันขอลาออกในที่นี้ <laughs> ลาออกแบบเป็นทางการ ใครอยากโทรหาดิฉันรีบโทรนะจ๊ะ ฉันจะปิดเครื่องหนี
เอ้ย
ปอนมันโดนกล้อง เปรต
เงี้ยว น้ำเต็มเลย
ขอคลิปหน่อยขอคลิปหน่อย
เอาเลยเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ยอะเอาเลย อยากจะพูดอะไรก็พูด
สวัสดีครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่แยกกาญจนาภิเษกตัดกับเพชรเกษมนะครับอ่าตอนนี้ขณะนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับสี่สิบนาทีก็วันนี้เราปิดเคสแล้วครับที่
จากกี่โมงจากกี่โมง
เพชรเกษมซึ่งผลที่ได้วันนี้เราก็อาจจะช่วยให้อาหารสุนัขนี่ประมาณ
โอ้ยกูจะนอนค่ะ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบตัวได้ครับเพราะว่าแต่ละซอยจะมีสุนัข
ไม่จริงอ่ะเยอะกว่าอีบ้า
จรจัด สุนัขจรจัดที่อยู่ตามตามซอยเยอะมากครับ
เยอะ
โดยจำนวนนี่อาจจะเยอะกว่านั้นนะฮะซึ่ง ซึ่งปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือพวกผีๆกับกาแรงๆเนี่ยมันก็จะมามีวนเวียนอยู่ตามตามซอย หน้าตาไม่ดีเดี๋ยวชอบออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะแยะมากครับก็ สรุปวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับเพื่อนร่วมงานของเราทั้งทีมทุกคนที่มาช่วยเหลือกันทุกคนรวมทั้งเรือจากเอคอแล้วก็เงินสมทบทุนจากเอคอด้วยอาหารด้วย
อ๋อสแกนสแกน สแกนทีละคน
หน้าตาแบบไม่ไหวแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนครับคนที่หนึ่งครับ น้อง
ลิเก
น้องลิเกสิทธิ์พัทลุงนะครับตอนนี้น้องน้องหนันของเรา
สั่งทอง
ซึ่ง ถึงว่าว่างจากการจับหมาจะไปเล่นลิเก
เฮ้ยเร็วๆเปลืองฟิล์มเปลืองแฟลชว่ะ เร็วๆ
อ้าวเหรอ
เออ
ส่วนพี่พี่อย่างของเราข้างหน้าพี่ใหญ่สุดนะครับ จะทำตัวเป็นพี่ใหญ่ตลอดนะครับเพราะดูจะเหนื่อยๆแล้วครับจะเป็นลมใครมีอารมณ์นี้ให้ด้วยนะฮะ
เฮ้ย น้ำเข้ากล้อง
อ่าส่วนคนต่อมาครับอันนี้พี่ซีนะครับจากลุ่มราชบุรราชบุรณะ <laughs> ซึ่งก็วันนี้เข้ามาช่วยเหลือกันแล้วก็พาเพื่อนมาด้วยนะครับคนหนึ่งครับชื่อพี่ชมพู่
เอ้ยเห็นปะวะ
ส่วนข้างหลังนะครับ อีนางทราย
อ๋อ
เอาเอาละน้องทรายของเรานะครับอันนี้มาจากกรุงเทพนะครับอ่าผู้ว่าส่งเข้าประกวดมาเลยนะครับคนนี้ ข้างหลังของเราก็เป็นน้องจุ๋มไม่สบายตลอดออกจับหมาไม่สบายออกจับหมาไม่สบาย ข้างหลังนี้ก็เป็นผู้ดูแลครับผู้ติดตามไม่ได้มาทำหรอกมาติดตามคนนี้เฉยๆคือคุณโมดคุณโมด
อย่าเพิ่งลากดิพี่ดุง
ไม่ใช่นางไม่ใช่นาง
คนหลังครับคนหลังกำลังสวีทวันวิวจับแอบจับมือกัน คู่นี้อ้าวเฮ้ยมีไม่ได้จับไม่ได้จับแก้ข่าวครับแก้ข่าว อ่าคู่นี้นะครับ น้องเฟียสน้องเฟียส <laughs> น้องเฟียสนะครับน้องเฟียสกับน้องจอย น้องจอยหน้าตาเขินๆดูแบบว่าดูแก้มแดงสดใสทั้งคู่เลยช่วงนี้คิดเองว่าเขาทำอะไรกันอยู่
เปียดแดงได้อีกอ่ะ
ส่วนข้างหลังครับพระเอกของเราวันนี้ เรื่องเมืองสุทธิวานิชนะครับชื่อเล่นว่าเมือง
เมืองเรือล่ม
หน้าตาเหมือนบาร์บีคอนนะครับตัวบาร์บีคอนนี่อยู่หน้าบาร์บีคิวพลาซ่า
<laughs>
ส่วนข้างหน้าอีกหนึ่งคนนะครับขาดไม่ได้ครับน้องเอครับน้องเอ
เอเอเอ เอ
น้องเอวันนี้มาลากเรืออย่างเดียวครับ
เฮ้ยยังไม่แนะนำนี่เลย
น้องเอนะครับแล้วก็อีกคนนะครับ เจลุงครับแห่งอ่าวไทยจากพัทยา วันนี้
อีปุ้น
เมื่อกี้จะเห็นนะครับหัวเรือเข้าไปล่องตูดเลย นี่ดู
อีอีอีปุ้นส่งเข้าประกวด
ก็ ทีมงานของเราทุกคนวันนี้ก็สนุกสนานนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือสัตว์กันเราก็ช่วยแชร์เสียสละความสุขส่วนตัวกำลังกายกำลังใจเพื่อจะรักษา
พอแล้ว
ทุกชีวิตที่บนอยู่บนโลกใบนี้ที่เป็นเพื่อนกับมนุษย์นะครับ
พอ พอกลัว
เพื่อนกับมึงเหรอ ไปไปถึงห้องกูอีกเพื่อนกูเลย ก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนจริงๆครับสวัสดีครับ